โอ้มาดูอีกที เจ้าน้องใหม่กลับมาแล้วนี่ โอ้ดีจังเลย โอ้ชิ น้องใหม่มันกลับมาแล้วเว้ย เออหลังจากมันไปวันนั้นมันกลับมาแล้วลูก โอ้โหดีจังเลยเนาะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวข้าเอาอาหารมาให้ คอยก่อนข้าดูเจ้าน้องใหม่ก่อน นี่มันกลับมาแล้วนะ เออมันกลับมาแล้วเว้ย เออมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว ตอนแรกนึกว่ามันไปหายจ้อยเลย มันก็กลับมาอยู่ โอ้ดีจังดีจัง โชคดีโชคดี โอ้ดีดี วันนั้นเขาหลันออกกรง ไปท่องยุทธจักร หลายวันนึกว่าจะไม่กลับมา อ๋อกลับมาแล้วนะครับ เจ้าน้องใหม่ เอาไข่มาให้เจ้าแล้วลูก อ่ะมามา อืบ ต้องปิดเล้าแล้วบัดนี้ออกไปปุ๊บต้องปิดเลย งั้นเขา ผละออกไปแล้วต้อนกลับมา โอ้เจ้าติ๊กน้อยก็ยังอยู่ ติ๊กน้อยก็ยังอยู่ไหนลูกนะ อันนี้อ่ะลูกอ่ะ เอาเร็วๆอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวข้าให้ใหม่ข้าให้ใหม่ ข้าให้ใหม่ ข้าให้ใหม่นะข้าให้ใหม่เนาะ อ่ะ อ่า อ่าให้ใหม่ลูกให้ใหม่ อ่าเร็วเร็วให้ใหม่ นี่ถาดน้ำ ถาดน้ำถาดอาหาร แบ่งกัน ถาดน้ำถาดอาหารลูกอ่ะ โอ้เจ้าน้องใหม่กลับมา ยินดีต้อนรับ เข้าสู่รังรังนะลูก อ่าสร้อยเงินสร้อยทองก็อยู่ครบ อ๋ออยู่ครบแล้วตอนนี้อยู่ครบแล้ว ครบหมดลูกครบหมด อ๋อเป็นวันดีวันนี้โชคดีโชคดี เนาะ ครบหมด ไก่มาเล้าครบ เจ้าปีใหม่ก็เลี้ยงลูกน้อยตัวหนึ่งก็ ยังอยู่ดีลูกดี โอ้สุดยอดสุดยอดครบครบครบ ดีมากดีมาก